ไม่คือเอาแบบว่า
โหเล่นได้ใจมากเลยค่ะ
ได้ เอาแค่แบบว่า
ขวาจะขวาหน่อยนะจ๊ะขวาหน่อยจ้ะ ใส่หมวกแล้วปิดตาชิจะบอม
ใช่ใส่หมวกแล้วมันปิดตา
ไม่เห็นลูกตา
เอาหมวกพี่หน่อย
กลับบ้านจะรีบไปดูเลย
ใครก็ไม่รู้สวยๆอยู่บนเวทีอ่ะ ใครไม่รู้สวยๆอยู่บนเวที
พี่นัทเหรอ
ไว้
พี่นัทโก
เป็นอย่างนั้นไป
เริ่มเรียนยังไม่มีใครมาเลยเหรอ เนี่ยเที่ยง 31แล้วพอดีเป็นคนตรงเวลามากๆ ไม่จริงเมื่อก่อนจะเป็นแบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นไหนแล้วแบบใครมาแบบไม่ตรงเวลาจะจ้างงาน
ใช่ใช่เนาะ
พี่ส่วนใหญ่จะมาก่อนเวลาตลอด
เหมือนพี่เลยเหมือนพี่เลยส่วนใหญ่พี่ก็จะมาก่อนเวลาตลอด
เหมือนว่าเลย
เหมือนว่าเลย โอ้แล้ว
มาแล้วยัง
มาเร็วนะ จ๋า
เพลงของ ไปที่ไหนกันนะวันนี้ ไหนอะ ที่ไหนกี่โมง ตอนนี้ จริงป่ะ
แต่ไม่ไป ร้านพี่โบก่อน
นี่ยังไม่มีใครมาเหรอ
เราเข้าไปยังไม่เห็นเลยนะ
จะไม่เห็นได้ยังไง
ก็เราอยู่ตรงนั้น
ก็อยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็น
ไม่มันต้องมาตรงนั้นเหรอ โบน่ามาลงเยอะ
ทำไมอ่ะ
ๆสวยดี
มันไม่ลงมันถ้าไม่ลงไม่สวยนะ
อ๋อ
พอแล้วนะสองลูกความมาได้กัน
เจ๊เจ๊
อาทิตย์นี้ไม่แอปเรียบร้อยแล้วเหรอพี่โบ
มันทรมานอย่าเลย มันเป็นพวกตัวเองเหมือนนี้นะ
ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่จากมือ กิโลอ่ะ ตัวอยู่นี่จากมือ
หนาวอ่ะ
ของอยู่ไหน ถือให้หมด
มัวไปกินตลอดเวลา พี่ทำเป็นถือไม่เจอ พี่จะเอาไปใช่ไหม ไม่ได้เดี๋ยวไม่ตรงเวลา
เขายังไม่เปิด
ก็ยังไม่เปิดโบ
ยังไม่เปิด เห็นไหม
โอ้ยลุยไปซาบักดีกว่า แต่ก็ทานน้ำอะไรก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกย้ายไปย้ายมาโซแซนด์วิชเลยนะ แซนด์วิชมีเหรอมีแม่สีขาวอ่ะ กินอะไรไม่กินหรออะไรก็ได้นะ โหหนักนะเนี่ย มือพี่รอนะ
แต่ก็ยังกินอยู่
มือนี้ไม่รอ
ร้านหลอกเหมือนกันเลย
กินอ้วนกันนี้นิดนึงไม่ได้เหรอลูก น้องกรีน อ้วนกันนี้นิดนึงไม่ได้เหรอลูก อ้วนนิดนึง
น้อง จ๋า
เป็นกี่โมงคะ
จะบ่ายแล้ว
นั่นดิ
ป้าดูกันไก่
มาเลยหนึ่งสองสาม
รัวมันกี่ชีวิต
เขียนท่าเอาเองนะกดไม่ยั้งนะบอกก่อนฮะ
นี่ ว่าอะไรนะคะที่ไม่เริ่มอาจจะเริ่ม
เออโอเค
เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนแรกผมไม่อยาก
ไม่อยากถ่าย
ตอนหลังมา เรื่อยๆ ได้ร้อนลืมแล้วแหละผมว่า ความจริงเขา sound check ตอนบ่ายโมงครึ่ง
เอาเหรอ นี่บ่ายโมงแล้วอ่ะ
ไม่ทันละ
มาตั้งนานแล้วคือแกส่งคนมา
ขยับเลย
ไม่มีอะไรมันอยู่ที่ตื่น
ต้องให้ด่าก่อน
8 โมงโทรปลุก9 โมงโทรปลุกอยู่แล้วนอนต่อ
4 โมงอะ
โทรไปดี
แต่ว่า
ก็นอนต่อ
แต่บ่ายครึ่ง ใช่
มันไม่ได้ไกลจากบ้าน
เช้าก่อนแล้วกลับมาเรียนแล้วก็กลับไปเล่นใหม่
ใช่คือ9 โมงพี่โทร
ลบเรือน
ก็นอนต่อ 10 โมงโทรมาอีกทีก็ยังนอนต่อ
เรียนแล้ว ไม่แน่ใจ
ที่เตา เมื่อคืนนอนตี 3อ่ะ
อะไรอย่าแกมาแกลาฉันตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วแกมานอนตี 3
นั่งดูหนัง ตี 3
มันลานอน
เปลี่ยนท่าด้วย
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยน โอ้โหเปลี่ยนท่าด้วย
ก็ระดับโลกมาแล้ว พี่สี
พี่สีคิดถึงจังเลย สวัสดีค่ะคิดถึงมากมาย คิดถึงพี่สีมาก
วันนี้
ไม่พยักหน้ากับสายหน้า
โอ้โห
จะหายไหมเนี่ย นี่
นี่คือให้เพื่อนกินด้วยเหรอ
เอาไว้สองชุด
คือคนละแผ่นหรือยังไงคะ เอาสองชุดได้เดี๋ยวไป ไลฟ์ต่อเอง
ก็เก็บไว้อัน
จริงเหรอไม่ได้มา
โอ้โห นาที
อะไรของมันวะ เดี๋ยว อะไรของมันวะ
เหรอ
กูบอกว่าให้ถ่ายใครตอบ อะไรพี่
มาพักเที่ยงไง เอ๊ะเรายังไงวะ
ไม่รวนจริงไว้ต่อ พี่แตงโอ้พี่แตง
มันช้าหน่อยเราต้องมือนิ่งๆหน่อย
ได้เรียนแล้วได้เรียนแล้ว
โอ้ยเมื่อไหร่เกมจะมา
ไม่จะซื้อให้ก่อน